สบายดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้มานี่ รถแห่แม็กกี้ออดิโอนั่นสร้างเด้อหั่นงมๆเท้าๆอยู่เฮ็ดระบบใหม่ชึบชึบโอ้กล้องก็อยากมัวนี่เครื่องปั่นหน้าหน้าสามเบสเบสหน้าสามนี่เครื่องลิ้นบ่ทันได้เปิด
เออลองมาเบิ่งดูบักเลยฮะ
ขึ้นมาหาสร้างก่อนโอ้ยอ้อเสียงตัดดังขนาด
แล่นสายใหม่สายไฟใหม่
อ๋อแล่นสายไหมบ่นี่
ย่านดังห้องของล่มมันเลย
อืม <laughs>
เอ๊ะไปที่ไหนเนี่ยในเมื่อไหร่นี่แล่นสายที่สายที่
เดินสายใหม่ได้นี่กล้องก็บ่โฟกัสเนาะอ้าวไฟไหม้ตู้บาดนี่โอ้เฮ็ดได้ไดเนาะซ่าอันนี้เป็นเสียงกลางเบสอยู่เทิง บี วี สิบแปดนิ้ว
เอาที่สวยๆแต่ก็เป็นระเบียบเรียบร้อย
เอาที่สวยๆ
งามๆมานะ
อืม
เก็บสายงามๆ
เด้อหน้าตาคนเฮ็ดนี่หัวกำลังหยองตอนนี้
หยองเบิ่นละเมาอันนี้สายมอนิเตอร์จงไว้นี่
สายเดียวเลยอันนั้นคือขาดเด้อสี่ดอกนั้น <laughs> พัฒนามาเอาสองดอกในใส่บัดนี้จากลดลดลงอีกบาทนี้จากสี่ดอกเป็นสองดอกกำลังตัดกำลังเจียอยู่เนาะ ระบบใหม่เบิดเลยสายพื้นสายไฟ มีแต่สายไฟบ่มีสายพื้น
นี่ว่าบ่ได้ออกกองอยู่นี่
อืมบ่ได้ออกนะ
อืม
โอ้นั่นเด้อบ่ได้ออกเด้อ
หลายนักไฟไฟก็บ่ให้รถ
นะ อืมนักสายไฟเพิ่นว่าก็เลยว่าเอาเฮ็ดสายไฟให้มันหน่อยบาด
เดี๋ยวขนาดลง
ย่อลงมาลำโพงก็ย่อลงจากสี่ดอกสิบกลายเป็นสองดอกบาด
นี่กันออกอีก
<laughs> เอออันนี้ก็เอาออกพุ่นว่า <laughs> ครับสิเอาออกจะได้บัดบัดเมื่อก็สิเอาออกอีกเพิ่นว่า
หัก
<laughs> เอา <laughs> หักออก
พยายามลงไปชั้นล่างบัดนี้
ไปลงไปชั้นล่างดู
ล่างแล้วไปเก็บสายไฟชั้นล่างอีก
อืมมันเสียมันเหี่ยก็เลยเก็บเอาบ่
เนาะไปเก็บมันเป็นระเบียบนะเอามาเนี่ยนี่นี่งามแล้วงามในตาแล้ว
เอ้ยโอ้ยคันไดลงสี่ขั้น
โอ้ซ้ายด้านหลัง
ระบบสายข้างหลังอาญะอื้อหือ
มันลุงจะได้ละโยงละยายอย่าเก็บสายเป็นระเบียบก่อน
บ่อยากโฟกัสก็
จับเลยเด้
ครับหรือบ่อ๋อเอาโอเคครับซับนี้ก่อนจ้ะสิลองลองซะบ่เนาะ อ้าวอันนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ